สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว WIRACHA DUAYKADAE รหัสประจำตัวนักศึกษา 6106146 ค่ะ ได้จัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา ENG 492 ค่ะ ซึ่งวิดีโอนี้ได้รวบรวมภาพการฝึกงานของดิฉันในบริษัท ZICO Travel and Service ค่ะ ดิฉันเข้ามาฝึกงานที่นี่ในตำแหน่ง Documents Officer ค่ะ ทำหน้าที่แปลเอกสาร ตรวจสอบเอกสาร รวมถึงเช็ค feedback ต่างๆของบริษัทค่ะ โดยจะมีหน้าที่ดังต่อไปนี้นะคะ เช็คอีเมลของบริษัทในทุกเช้าที่เข้างาน ตรวจสอบและตอบกลับในส่วนที่ทราบข้อมูลค่ะ เช็ค feedback และรีวิวของลูกค้า ตอบกลับและรวบรวม feedback ของลูกค้าในแต่ละวันให้ทางบริษัทค่ะ ถ่ายเอกสาร พิมพ์เอกสาร กรอกข้อมูลต่างๆ และจัดเก็บเอกสารที่เกี่ยวข้องกับบริษัท และพนักงานของบริษัทค่ะ ฟัง brief งานในทุกเช้าก่อนเริ่มงาน เป็นสิ่งที่ต้องทำในทุกๆเช้าค่ะ และนี่คือตัวอย่างวิดีโอของการ brief งานในตอนเช้าในทุกวันค่ะ
No, we are putting black and black.
Okay, 10 package for 10 dives, 9,000. That sounds very good. Refresher program, 500.
Yeah.
Adventure dive, 500.
นอกเหนือจากการทำหน้าที่เป็นพนักงานเอกสารของบริษัทแล้ว ดิฉันทำหน้าที่เป็นผู้แปล booking และอีเมลของลูกค้าชาวต่างชาติ เป็นผู้ช่วยรับ booking ชาวต่างชาติ และช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในส่วนต่างๆของบริษัทค่ะ เช่น ยื่นและรับเอกสารขอใบอนุญาตทำงานให้กับพนักงานชาวต่างชาติของบริษัทค่ะ และถัดจากนี้จะเป็นการรวบรวมภาพและวิดีโอของความประทับใจในที่ทำงานของดิฉันค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกงานในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณประสบการณ์ดีๆจากบริษัท ZICO Travel and Service และพี่ๆทีมที่คอยดูแล ให้ความรู้ให้คำปรึกษา และมอบมิตรภาพที่แสนอบอุ่นในการฝึกงานในครั้งนี้ หวังว่าจะมีโอกาสจะได้เจอและร่วมงานกันอีกในครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ